โนอิติปิโส ภควาสุขโตอิติปิ
ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรย้ายราศีพ้นจากการทับดวงโลกพ้นจากดวงประเทศไทยในรอบ 7 ปีจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ลัคนาราศีตั้งแต่ 6 มีนาคม 2559 ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกทั้งในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าดาวมฤตยูเป็นดาวพยมดาวแห่งการทำลายล้างอาเพศเพศภัยโคจรเข้าทับดวงโลกดวงประเทศไทยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิตของมนุษยชาติโดยเฉพาะเรื่องของโรคติดต่อที่ชื่อว่าโควิดอีกทั้งยังส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการดำรงชีวิตอาชีพทั้งหลายในการทำงานเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนี่คือผลแห่งดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างสิ่งเดิมๆและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ก่อกำเนิดขึ้นบนโลกธาตุแห่งนี้บัดนี้ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูจะโคจรออกจากราศีเมษออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศไทยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนกระดุมพระของโลกของประเทศไทยเมื่อ 84 ปีที่แล้วเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนพฤษภเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น 2 เหตุการณ์ครับพฤษภเป็นเรือนกระดุมพระที่แปลความหมายว่าการเงินในระดับโลกครับเกิดการแลกเปลี่ยนด้วยเงินตาครั้งแรกของโลกในประเทศไทยในช่วง 7 ปีที่ดาวมฤตยูเข้าพฤษภใน 84 ปีที่แล้วเกิดการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือเหตุการณ์แรกครับดาวมฤตยูเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของโลกของประเทศเหตุการณ์ที่2ครับเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนกระดุมพระเรือนเงินของประเทศของโลกก็เล็งไปที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสูญเสียความตายเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นครับคือสงครามโลกครั้งที่2ในช่วง 7 ปีนั้นที่ดาวมฤตยูเล็งเรือนมรณะได้เกิดเหตุสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ 84 ปีถัดมาที่ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าเรือนกระดุมพระของโลกและเล็งเรือนมรณะของโลกเราจึงจำเป็นต้องดูสถิติในครั้งก่อนในครั้งเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์มาเตรียมตัวครับว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจระบบการคลังการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ใครที่เล่นเรื่องค่าเงินทำงานเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนตลาดเงินตลาดหุ้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลา 7 ปีต่อจากนี้อีกทั้งในเรื่องของสงครามการสูญเสียจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เราก็ต้องกลับมาโฟกัสและระมัดระวังตั้งตนบนความไม่ประมาทเช่นกันครับแต่ในวันนี้ครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญสูงที่สุดคือดวงชะตาของทั้ง 12 ลัคนาราศีที่เป็นกัลยาณมิตรของผมครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชผมจะได้วิเคราะห์และพยากรณ์จากสถิติเดิมเมื่อครั้ง 84 ปีที่แล้วที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าราศีพฤษภว่าการโคจรย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในครั้งนี้หลังวันที่ 8 มีนาคม 2566 ทั้ง 12 ลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอะไรจะดีขึ้นอะไรต้องระมัดระวังเข้าไปผ่าดวงชะตาภาคพิเศษกันใน EP นี้ได้เลยครับ ลัคนาราศีมีน 8 มีนาคม 2566 จนถึง 18 กรกฎาคม 2572 7 ปีต่อจากนี้มีข่าวดีให้ชาวลัคนาราศีมีนเนื่องจากดาวมฤตยูดาวอาเพศเพศภัยดาวแห่งการปฏิรูปปฏิวัติดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวแห่งความเซอร์ไพรส์จะโคจรออกจากเรือนกดุมภะซึ่งแปลความหมายว่าเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีมีน7 ปีนับถอยหลังไปจนถึงปี 2559 ลัคนาราศีมีนเจอปัญหาใดๆเรื่องรายได้การเงินรายจ่ายหนี้สินทั้งหลายต่อจากนี้ผ่านจุดวิกฤตการณ์ผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้วชาวมีนคนใดที่คิดว่ารวยแล้วที่ผ่านมาต่อจากนี้จะรวยได้มากกว่าเดิมชาวมีนคนใดที่คิดว่าเดิมเจอแต่สิ่งเลวร้ายในเรื่องของรายได้การเงินรายรับรายจ่ายไม่สมดุลกันต่อจากนี้ขอให้รู้ไว้ว่าจุดที่เลวร้ายที่สุดผ่านไปแล้วครับอยู่ที่ตัวท่านอย่างเดียวแล้วดวงเปิดแล้วเรื่องการเงินมันมีแต่คงที่กับดีขึ้นต่ำลงคงไม่มีอีกแล้วเพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัว 19 เมษาจะโคจรเข้าไปแทนที่ดาวมฤตยูได้ตำแหน่งราชาโชคส่งผลดีในเรื่องการเงินดาวมฤตยูโคจรออกจากเรือนกระดุมพระเรื่องการเงินเปิดโชคลาภมีขอให้ชาวมีนตั้งอกตั้งใจทำมาหากินมีพลังบวกมองไปข้างหน้ามีสติแล้วจะมีสตางค์นี่คือเรื่องดีในการที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายจากราศีเมษเรือนกระดุมพระเข้าสู่เรือนสหัชชะราศีพฤษภของชาวมีนเรื่องที่ควรระมัดระวังเรื่องที่ควรรู้ไว้ก็มีครับเมื่อมฤตยูโคจรเข้าเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าเพื่อนแปลว่าสังคมเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านมนุษยสัมพันธ์สังคมการติดต่อสื่อสารการเซ็นสัญญาการพูดคุยเจรจาการเดินทางอุบัติเหตุเรื่องเหล่านี้ชาวมีนต้องไม่ประมาทเรื่องเหล่านี้ชาวมีนต้องโฟกัสเอาไว้นะครับอีกประเด็นหนึ่งครับดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนสหัชชะเล็งไปที่เรือนสุภะสุภะหมายถึงชื่อเสียงครับชาวมีนครับหลังจาก8 มีนาเป็นต้นไปอะไรที่จะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงท่านต้องระวังโดยเฉพาะเพื่อนโดยเฉพาะคนรู้จักหรือคนที่เข้ามาในชีวิตอะไรไม่จำเป็นความลับอย่าบอกใครอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะครับรวมถึงสุภะยังหมายถึงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นญาติมิตรเราครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาต้องระมัดระวังทะเลาะมีปัญหากับท่านหรือท่านเจ็บป่วยรวมถึงเจ้านายผู้บังคับบัญชาลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้มีบารมีตรงนี้เราต้องรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะครับอย่าให้มีปัญหาอีกประการหนึ่งสุภะหมายถึงราชการความดีงามคดีความตรงนี้ต้องโฟกัสต้องระมัดระวังเมื่ออิทธิพลแห่งดาวมฤตยูเล็งไปที่เรือนสุภะนี่คือเรื่องทั้งหมดที่ชาวมีนควรระมัดระวังเพราะฉะนั้นโดยสรุปครับมฤตยูออกจากเรือนกระดุมพระของชาวมีนดีขึ้นเรื่องรายได้เรื่องเงินเมื่อเข้าไปสู่เรือนสหัชชะต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางเรื่องเพื่อนเรื่อง connection เรื่องสังคมและชื่อเสียงนั่นเองครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนโดยรวมได้มากกว่าเสียดีเรื่องเงินต้องระวังเรื่องเพื่อนนั่นเองครับ โดยสรุปครับจุดสำคัญที่สุด 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูโคจรย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวมฤตยูโคจรออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศ ทุกคนพลาดไม่ได้ครับ วันที่ 8 มีนาคมนี้ เราจะต้องนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในดวงชะตาเราในกายสังขารขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ดวงจิตดวงใจของเราความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราสิ่งที่ไม่ดีฝากไปกับดาวมฤตยู ดาวพระยม ดาวแห่งความตาย ดาวแห่งการทำลายล้าง นอกจากออกไปจากดวงประเทศไทย ออกไปจากดวงโลก แล้วนำสิ่งไม่ดีของเราออกไปจากชีวิตเราด้วยครับ เพราะฉะนั้น 8 มีนาคม 2566 ทุกคนต้องหาโอกาสในการทำบุญใหญ่ ทำบุญใหญ่นี้ครับ เราต้องทำบุญโลงศพ ต้องทำบุญถวายผ้าบังสกุล ผ้าห่อศพ ต้องทำบุญถวายพระพุทธรูป ปางมารวิชัย ปางสะดุ้งมารหน้าตักอย่างน้อย 9 นิ้วขึ้นไป ต้องทำบุญถวายผ้าไตรจีวรชุดบวช สังฆทานปัจจัย 4 รวมถึงหาโอกาสทำบุญใหญ่ในการสร้างพระอุโบสถ หลังคาพระอุโบสถเพื่อเปิดดวงชะตา ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราวันที่ 8 มีนาคม 2566 จึงได้เชิญชวนเรียนเชิญกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคน แฟนคลับทุกท่านทุกคน ทั้งที่เป็นแฟนคลับกันมายาวนาน ทั้งที่เพิ่งมาชมรายการ ผมจะจัดงานทำบุญใหญ่ณวัดทรัพย์สโมสร เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์จำนวน 14 รูปตามกำลังของดาวมฤตยู เจริญพระพุทธมนต์สวดนพเคราะห์เพื่อปัดเป่าทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยเสนียดจันไรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากดวงชะตาทุกท่านทุกคน และจะได้นิมนต์พระคุณเจ้า พระอาจารย์ที่เป็นพระครูประหลัดอีกหนึ่งรูปมาทำพิธีบังสกุลตายบังสกุลเป็นนำสิ่งที่ไม่ดีของทุกคนฝากไปกับดาวมฤตยูที่กำลังจะเดินทางออกจากดวงโลกดวงประเทศไทย และจะไม่กลับมาอีกแล้วอีก 84 ปี จะนำทุกคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้มันตายไป ให้เกิดใหม่มารับสิ่งดีๆ ในพิธีครั้งนี้ครับ เราจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทาน ถวายโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพทำบุญร่วมสร้างพระอุโบสถ หลังคาพระอุโบสถจะมีพิธีครับ ตัดเล็บมือทั้ง 10 นิ้ว ตัดผม 5 เส้น แทนด้วยขัน 5 นำรูปถ่ายนำเศษเสื้อผ้าของทุกคนมาทำพิธีสะบัดเคราะห์ลอยเคราะห์ไปพร้อมกับปลา 114 ตัวที่เราจะปล่อยกันในวันนั้นเป็นการทำบุญใหญ่ด้วยนะครับและผมจะได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะน้อมส่งดาวมฤตยูให้ย้ายออกไปจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคนเปิดดวงชะตาเปิดมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชคให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีช่วงท้ายครับเราจะมีการนิมนต์พระสงฆ์อีก4รูปมาทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายผมจะนิมนต์ให้ท่านสวดมาติกาเพื่อเป็นการส่งสิ่งที่ไม่ดีดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำอวิชชาทั้งหลายที่ติดมาในดวงชะตาของทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีพิธีครั้งนี้เข้มข้นเข้มขลังเพราะจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ส่งดาวมฤตยูออกจากดวงชะตาของประเทศของโลกเพราะอีก84 ปีข้างหน้าผมคงไม่มีชีวิตอยู่คงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาในการทำพิธีแล้วครับเพราะนั้นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตคือครั้งนี้ครับฝากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในชีวิตไปกับดาวมฤตยูให้พาออกไปจากดวงประเทศดวงโลกออกจากโลกธาตุของมนุษยชาติทั้งหลายพลาดไม่ได้ครับทุกคนต้องมาร่วมพิธีในครั้งนี้รับเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลา114 ตัวทำบุญโรงศพ1โรงทำบุญบริจาคผ้าห่อศพรวมถึงทำบุญร่วมซ่อมแซมร่วมสร้างหลังคาพระอุโบสถวัดทรัพย์สโมสรใครเดินทางมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไกลไม่ได้สามารถฝากดวงชะตามาได้เพราะครั้งนี้ครับเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดประเทศเกิดจังหวัดเกิดมาผูกดวงชะตามาทำพิธีคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมเล็บเตรียมผมเตรียมเศษเสื้อผ้าเตรียมรูปถ่ายเป็นการทำพิธีแบบเข้มข้นเข้มขลังส่วนบางคนครับไม่มีปัจจัยร่วมบุญร่วมพิธีแต่อยากเดินทางมาด้วยก็ขอให้ท่านมีเพียงแค่ค่ารถไปค่ารถกลับหรือขับรถมาเองมีน้ำมันขับมาขับกลับก็สามารถร่วมพิธีได้เพียงขอให้แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ทาง LINE แอดทางเบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเพื่อจัดเตรียมเก้าอี้เพราะเราจะไม่รับ walk in หน้างานนะครับมาแบบไม่แจ้งเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายครั้งที่แล้วคนมาร่วมพิธีเรือนพันครั้งนี้เราจะจัดให้ดีขึ้นเรียบร้อยขึ้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเข้มขลังขึ้นได้ทำบุญมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกครับจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ทำพิธีส่งดาวมฤตยูออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยจึงขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนมาร่วมบุญมาร่วมพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาในครั้งนี้อีกทั้งเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันได้พูดคุยกันในพิธีนะครับแล้วเราเจอกันวันที่ 8 มีนาคม 2566 เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป พิธีสวดนพเคราะห์พิธีสงฆ์เริ่มเวลา 20 นาฬิกา 14 นาทีแล้วพบกันในงานพิธีนะครับรีบลงทะเบียนรีบจับจองที่นั่งด่วนแล้วพบกันครับขอบคุณทุกท่านและขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ